ดิฉันรัญชิดาสุขโตเจ้า ขณะนี้ดิฉันกำลังยืนรายงานสดอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่นะคะ เนื่องจากฝนตกจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ที่พัดกระหน่ำทำให้ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลากว่า 2 วัน และก่อนหน้านั้นก็เป็นฤดูฝนทำให้ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะทำให้ปริมาณแม่น้ำในลำคลองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และ มีน้ำที่ไหลมาสมทบจากอำเภอโคกสำโรงอีกด้วยทำให้น้ำได้ท่วมเต็มพื้นที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ นี่ค่ะน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ประชาชนในพื้นที่นะคะ สัญจรโดยการใช้เรือเป็นหลักนะคะ เพราะว่าไม่สามารถให้รถใหญ่ผ่านได้เลย เดิมทีแล้วรถไถจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจร แต่ณตอนนี้รถไถไม่สามารถสัญจรได้แล้วจะเป็นเรือ 100% ค่ะ ดิฉันรัญชิดาสุขโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ ดิฉันรัญชิดาสุขโตเจ้าของบ้านมุดน้ำขึ้นมารายงานค่ะ